ก่อนอื่นเลยต้องถามถึงเรื่องเมื่อวาน เพราะว่าคุณชาดาก็ลงพื้นที่ไปที่ห้างสรรพสินค้าเร็วมากๆเหมือนกัน เอาเท่าที่ตอบได้ เมื่อวานนี้ที่ลงไปเนี่ย เห็นมีภาพคุยกับผู้ก่อเหตุ พร้อมๆ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยณตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
คือเดี๋ยวต้องบอกนิดหนึ่งผมอยู่บริเวณนั้นพอดีนะครับทราบข่าวผมก็ไป
ครับ อืม
เนี่ยผมมีมารยาทพอผมไม่เข้าไปยุ่งนะครับผมไปอยู่ที่ประตูทางเข้าผมก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเขาบริการประชาชนออกมาผมก็ไปช่วยกัน
ครับ
นะครับช่วยกันปลอบประชาชนแล้วก็ช่วยกันอุ้มคนที่ล้มบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับว่าค่อยๆใจเย็นนะครับผม
อืม อา ฮะ
ซึ่งผมไม่ได้ไปยุ่งกับที่เกิดเหตุแล้วผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งกับที่เกิดเหตุแต่ในฐานะที่ผมเป็น อยู่ในฝ่ายดูแลความทุกข์สุขของประชาชนผมก็ไปบริการอยู่ข้างหน้าโดยที่ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ไม่ไปขัดขวางการดำเนินงานผมรู้ว่ามารยาทในการเข้าไปสำคัญมากที่สุด
อืมๆ อืม
ผมก็อยู่บริการร่วมกับทางพนักงาน
ครับ
ผู้จัดการของห้างสรรพสินค้านั้นนะครับผมแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุยกัน
อืม อืม
แล้วสักพักหนึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านก็
ครับ
มาถึงนะครับท่านก็บ่นเรื่องรถติดมากว่างั้นนะครับ
อา เมื่อวานฝนตกหนักด้วย
ฝนตกหนักด้วยครับผมก็เข้าใจแล้ว
อา
ผมก็ท่านก็เดินเข้าไปในผมก็ตามท่านไปนะครับผมพูดได้ว่าท่านเก่งมากคือระหว่างที่เดินขึ้นไปหาเด็กเนี่ยท่านก็บอกกับคุยกับน้องว่าตามระบบฝึกอย่างนี้อย่างนี้ไหมอะไร
อา เพราะท่านเคยฝึกมา
ที่เคยบอกมาผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นใครทำยังไงอะไรเงี้ยท่านพูดได้บอกผมเดินตามหลังไปผมโอ้โหท่านเก่งมากนะครับผมว่า
อา ครับ อาๆ
คือความสามารถเพียบแล้วก็มีโอกาสได้เพราะนั้นก็คือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้เกียรติผมนะก็นั่งก็ทักถามเด็กก็
อืม
ทุกอย่างเป็นไปตามระบบของกฎหมายผมขออนุญาตพูดแค่นี้นะครับผมแล้วก็
ครับ อืม
ผมก็ลงมาเนื่องจากว่าที่ผมลงมาเนี่ยผมจะอ้วกครับผม
ทำไมครับ
โอ้คุณลงไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้นบ้างผมโตเป็นคนนี้ผมก็ผ่านมาเยอะกับเรื่องราวต่างๆ
อืม ครับ
บางหนึ่งบางสิ่งบางอย่างมันก็บางส่วนของชีวิตแล้วก็ผมเนี่ยผมเดินลงมาผมก็อยู่ไม่ไหวแล้วนะครับผมเดินลงมานักข่าวเนี่ยอยู่ไกลกับผมมากนะครับผมอยู่ไกลกับผมมากแล้วก็
อืมๆ ครับ
ผมถึงประตูก็ถามพี่ชาดาพี่ชาดาเขาเรียกผมไปถ้าผมหิวแสง
อืม อา
หรือผมไร้มารยาท
ครับ
ผมต้องเดินไปหานักข่าวแล้วไปพูดอะไรนะครับแต่ผมเลี้ยวหลบแล้วผมก็บอกว่าข้างหลังนี่
อา อานี่
ภาพนี้ผมบอกว่าข้างหลังนะข้างหลังผมไม่ได้ยิ้มผมอ้าปากพูด
คืออะไรครับ อ๋อนี่คือกำลังพูด
ก็ใช่ไงผมถึงบอกว่า มันเป็นการเลวร้ายมากสำหรับเรื่องนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวข้างหลังนู่นเขาพิจารณาคือหมายถึงว่าเดี๋ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาดำเนินการเอง
อ๋อให้
มันเป็นผมกำลังพูดแต่คุณเอาภาพวิดีโอมาเป็นภาพปากอ้าปากแบบยิ้มคนฟันสวยเนี่ยคนฟันสวยเนี่ยเวลาพูดมันก็สวยเป็นธรรมดาแบบอิจฉามากไงมาบอกว่าผมยิ้มผมบอกงี้ผมไม่ได้ยิ้มผมพูดว่า
อ๋อเหมือน ครับ เออ เออ อ๋อ
เดี๋ยว
ข้างหลัง
คือ ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาจะจัดการเอง หมายถึงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันไม่ใช่หน้าที่ผม
อ๋อ คืออย่างนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมว่าหมายถึงนักข่าวที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
ครับผม
จะสัมภาษณ์คุณชาดา
ออกมาก็เรียกชื่อผมเต็มหมดผมออกจากประตูเนี่ยอยู่เป็นร้อย
อ่า
นะครับผมนะก็เรียกชื่อผมนะพี่ชาดาพี่ชาดาจะให้ผมเดินไปหา
อ่า
แต่ผมถือว่าผมมีมารยาทพอมันไม่ใช่เรื่องของผมเดี๋ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็จะแถลงข่าวเองผมก็เลยผมเดินมาผมใส่เสื้อผ้าไทยด้วยนะครับซึ่งยกแขนลำบากอยู่แล้วนะครับ
อ่า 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 อ่าอ่า
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะผู้เกี่ยวข้องเขา
จัดการเอง
ผมก็พูดในทำนองนี้ว่าไม่เกี่ยวกับผม
อืมอืม
แล้วผมก็เดินหลบไปเลยนะครับผม
อ๋ออันนี้ถือว่า
คราวนี้มันไม่ได้ยิ้มคนกำลังพูด
กำลังพูด โอเค
นี่ คนที่เอามาเป็นว่าภาพยิ้มคือคนที่มีจิตใจต่ำทรามมาก
อ๋อ
ผมพูดอย่างเงี้ยมีจิตใจต่ำทรามผมบอกคือผมตะโกนนักข่าวอยู่กับผมเกือบ50 เมตรได้มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับครับ อืมอืม
มันไกลมากจากประตูสยามกับประตูพารากอนนะครับผม
อืมอืม
เขาเรียกผมพี่ชาดาพี่ชาดาผมบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ผมเดี๋ยว
อืม
ก็คือนี่คือว่าเหมือนว่าข้างในเนี่ยนะครับผมไม่ได้ภาพยิ้มภาพคนกำลังพูดนะครับ
อ่า อ่า โอเค อันนี้
เอาไปคิดใหม่นะครับแล้วก็
อ่า
แก้ข่าวให้ผมด้วยผมว่ามัน
โอเค
ผมนี่จะอ้วกนะครับที่ลงมาเนี่ยเพราะผมรับ
อยู่ไม่ไหว
อยู่ไม่ไหวจริงๆผมรับไม่ไหวมาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
ผมรับไม่ไหวมากผมก็รู้ว่าท่านนายกจะมาแต่ผมอยู่ไม่ไหวแล้วผมจะอ้วกครับผมเพราะว่ามันใครไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
อ๋อ อา ครับ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่ต้องไปถึงเหตุการณ์แล้วเรารับรู้เรายังทำใจลำบากนะครับ
อืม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 อ่ะ
แล้ว ผมก็มองถึงครอบครัวเขามองถึงอะไรหลายอย่างนะครับมันก็ความรู้สึกแบบ
ฮะ อืม
สงสารเด็กก็แบบจะอ้วกจริงๆลงมาเนี่ยไม่ใช่ยิ้มนะครับผม
ครับ อืมอืมอืมอ่ะถือว่าเคลียร์ประเด็นนี้ไป
<laughs> ครับผม
เมื่อสักครู่เนี่ยคุณชาดาบอกแล้วว่าบังเอิญอยู่แถวนั้น
ครับผม
แล้วพอผบ.ตร.มาเนี่ยท่านก็เชิญเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะประเด็นนี้แหละคุณอมรัตน์
ครับผม
ก้าวไกลเขาบอกว่ามันไม่ใช่กิจของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยการที่ไปคุยกับเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยควรจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือนักจิตวิทยาสหวิชาชีพ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทำไมไปนั่งคุยกับเด็กผู้ก่อเหตุอย่างนั้น
ใครนะครับที่ท่านพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย
คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุล
ฮ่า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 ไม่มีความหมายฮ่าฮ่า
ยังไงฮะอันนี้
พูดได้คำเดียวว่า ฮ่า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 จบ
ไม่ตอบโต้
เป็นใบ้
ไม่มีความหมาย ไม่มีอะไรจะพูดโอเคนะและโอเคถ้าอย่างนั้นเมื่อวานนี้จนมาถึงวันนี้เอาเฉพาะในมุมของคุณชาดานะฮะสิ่งที่ได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่มากับคดีนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยณตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ถามว่า เรื่องระบบคดีอะไรผมไม่ยุ่งเกี่ยวนะเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงด้วยนะครับผมว่า
อืม ครับ อืม
วันนี้เนี่ยจะไปบอกว่าให้พ่อแม่ใครอะไรนะผมไม่รู้ผมว่ารัฐต้องเยียวยาคนที่เจ็บและเสียชีวิต
ครับ
สิ่งนี้สังคมเคยพูดไหม
อืมอืม
ใครจะเยียวยาครับรัฐต้องเยียวยาเขา
อืม อืม
ต้องเยียวยาผู้ประสบภัย
ครับ
จะเป็นคนไทยคนต่างชาติต้องรีบจ่ายเงินเขาไวๆนี่คือสิ่งสำคัญ
อืมอืม ครับ
อย่ามัวมาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ไม่มีคำเสนอแนะที่ดี สังคมนี้กำลังจะเป็นสังคมที่ล้มเหลว
ครับ
วันนี้เกิดกรณีน้องขึ้นนี้
อืม
ไม่ครอบครัวผิด แต่ที่ผิดมากกว่าครอบครัวเขาคือสังคมไทยนี่แหละครับเพราะพวกคุณเป็นอย่างนี้
เออ
มันถึงมีเด็กเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะพวกคุณเพราะสังคมเพราะผมเพราะสังคมทั้งหมดเพราะท่านทุกคนครับ
เออ ทุกคน เป็นอย่างนี้คือเป็นยังไงฮะขยายความหน่อย
เพราะ ก็ทำให้เด็กเกิดขึ้นอย่างนี้ไงก็ไร้สาระกับเรื่องที่เกิดขึ้นมีใครพูดถึงแก่นสารมั่งพูดกันไปตามความมันของปากวันนี้มนุษย์มีสองร่างร่างในโซเชียลกับร่างของความเป็นจริง
อ๋อ อา ครับ
นะครับวันนี้ก็เอาร่างของโซเชียลมาเป็นสรณะ
อืม
วันนี้คุณไม่นึกถึงทางแก้อะไรใช่ไหมอย่าด่าคนอื่นให้ตัวเองดูดี
อืม
นะครับผมฝากสังคมไทยไว้อย่างนี้
ครับ
ทุกคอมเมนต์แรกคือ AI
อา
แล้วทุกอย่างก็จะตามไปท่านไปดูคอมเมนต์แรกในทุกเรื่อง
อา
AI ประมวลผลมาปึ้งปึ้งส่งไปให้ A O A Z อะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ออกมา
IO ด้วยอา
I O แล้วก็ตามกันมา
อ๋อ
อย่าด่าคนอื่นให้ตัวเองดูดีจะทำอะไรจะโพสอะไรใช้วิจารณญาณ
อา
นะครับ
คือ
ใช้สมอง
อาๆๆโอเค
อย่าไปใช้หัวนิ้วโป้ นะครับผมหัวนิ้วโป้เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้หรอกครับมันไม่ใช่
ครับ เออคุณชาดาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าสังคม คือเมื่อวันนี้พอดีผมมีโอกาสได้คุยกับคุณหมอเดลซึ่งเป็นคุณหมอจิตวิทยาเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
คุณหมอเดลบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วเด็กคนนี้เป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะมาจากระบบการศึกษาไทย ที่มันกดทับที่มันแข่งขันกันมันระบบคนด้อยกว่าต้องถูกคัดออกคุณชาดาเห็นด้วยไหมฮะ
มันเป็นมานานแล้วครับ แล้วทุกคนก็ยอมรับในกติกานี้
อา อืม
นะครับผมทุกคนก็ยอมรับในกติกานี้แล้วก็เห็นไป ไปกันไปในทางเดียวกันหมดว่าที่จะให้ลูกเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐ
อืมอืม
ว่าที่จะเป็นราชการชั้นผู้ใหญ่ที่จะเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยของรัฐ
อืม อืม
มัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะระบบ
มันต้องแก้ไขไหมฮะระบบการศึกษาตอนนี้
อ๋อมันต้องแก้ไขครับ
อืมอืม
ผมพูดได้เลยมันต้องแก้ไขผมว่าเขากำลังคิดแก้ไขกันอยู่นะ
อืมอืม
อยู่กันไปอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม
ครับ อืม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 
ทางพรรคก็มีความคิดเรื่องนี้นะครับผม
เพราะว่าเป็นเจ้ากระทรวงศึกษาด้วยนะครับทางพรรค
ใช่ครับจะไม่พูดก็ไม่ได้อายปากนะครับเพราะนั่งอยู่ตรงนี้แท้ๆแล้วก็อยู่ในพรรคนะครับแล้วเราทำงานร่วมกันพรรคเราทำงานร่วมกันประชุมด้วยกันทุกอาทิตย์นะครับ
อา อา ครับ อา อืม ครับ
พรรคก็มีความคิดมีความสิ่งที่ต้องการกระทำกับเรื่องนี้นะครับ
อืม
เราต้องการการศึกษาเรานโยบายเราเรื่องเรียนออนไลน์ฟรีอะไรต่ออะไรเรามีมาเยอะแยะนะครับ
อืม
แต่อันนี้สิ่งที่สำคัญคือมันไม่ได้ทำง่ายดั่งใจนึกนะครับผม
ครับ อืม
การสู้กับระบบที่มาเป็น100 ปีเนี่ยมันสู้ยากนั่นนะ
อ
ต้องเข้าใจอย่างนี้นิดนึงต้องเข้าใจบริบทของสังคมไทยนิดนึงนะ
ืม ครับ
จะเปลี่ยนแปลงอะไรปุ๊บก็เนี่ยปากเปาะตามนี้เกิดขึ้น
อืม
ตามโซเชียลนะครับพวกปากเปาะด่ากันจนคนทำงานไม่กล้าทำงาน
อืมอืม
วันนี้เอาเทวดามาทำงานก็ทำไม่ได้
อืม
ถ้าพวกคุณพูดกันอยู่อย่างนี้
อา
อย่าทำอะไรที่มัน ไม่รักชาติบ้างเลยอย่าเอาความมันอย่าเอาความสะใจอย่าเอาความเป็นพวกฉันนะครับมันไม่ได้
อืมๆๆ
วันนี้สังคมไทยต้องตระหนักเรื่องพวกนี้ไงเข้าใจไหมครับถามว่าแล้วถ้าผมจะถามว่าแล้วคนเก่งของตรงนู้นน่ะไม่เห็นโผล่หัวมานี่
ครับ อืม
แต่ผมมีหน้าที่แต่ผมก็พูดได้นะอย่าแบบนี้วันนี้มาหาทางแก้กันให้บ้านเมืองอย่ามาเอาชนะค้าขานกัน
อืม เออ ครับครับ
อย่ามาเอาสิ่งที่เป็นลมๆแล้งๆมาเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองนี้นะครับผมวันนี้เรื่องนี้ผมว่าสังคมไทยต้องรับผิดชอบทุกคนแหละนะครับผมเพราะเราก็อยู่ในระบบนี้นะครับผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองผมรอดนะผมก็มีส่วน
อา อืม ครับครับ คือว่าทุกคนอะ
ทุกคนตัวเองด้วยครับผมตัวเองก็โดนอยู่แล้วนะครับผมเพราะเราอยู่ในระบบแบบนี้มานานแล้วอะทำยังไงล่ะเรา
อา แปลว่าเราต้องแก้ที่ระบบหรือแก้ที่โครงสร้างเลยหรือเปล่าถ้าอย่างงั้นครับ
ผมว่ามันต้องแก้ที่ระบบที่โครงสร้างนะครับแต่มันก็ต้องใช้ศิลปะในการแก้แล้วไม่จะไปสร้างความขัดแย้งนะ
อืม อ๋อ
ทำไมมันถึงอยู่มาตั้งนานมองอะไรให้มองลึกๆนิดนึงนะมอง
ครับ
สิ่งที่มันอยู่มานานแล้วเนี่ยจะล้มล้างหรือแก้ไขไม่ใช่ง่ายนะครับผมไม่ใช่ง่ายเลยผมเรียนอย่างนี้
อืมๆ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ปัญญานะครับแล้วก็ใช้ความร่วมมือใช้ความสามัคคี
อา
ไม่ใช่มาทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้แก่งวันนี้สังคมไทยยุ่งเหยิงนะ
อืม
ยุ่งเหยิงทางความคิด
ครับ
ครับผม
อืมๆๆอะอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็เป็นประเด็นสืบเนื่องมาจาก คดีนี้เหมือนกันเรื่องนี้เหมือนกันก็คือเรื่องของปืนครับ
ครับผม ครับผม
คนก็พูดถึงอีกแล้วเวลามีการกราดยิงมีเหตุการณ์ความวุ่นวายมีการใช้ปืนกันเนี่ย
ครับ
ก็จะพูดถึงการควบคุมอาวุธปืนไล่มาตั้งแต่เทอร์มินอล21ที่โคราชกราดยิงหนองบัวลำภูจนมาถึงสยามพารากอนเนี่ย วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกกับผมว่าที่ผ่านมามันสะท้อนให้เห็นว่านโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันล้มเหลวในการควบคุมอาวุธปืนนะ
คืออย่างนี้นะครับผมเมื่อคืนนี้ เรื่องนี้มันเป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้สั่งมาทางท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุล
ครับ ฮะ
ว่าให้แก้ไขปัญหาเรื่องปืนนะครับ
อา
ท่านรู้ไหมครับว่าเมื่อคืนนี้หัวหน้าผมนอนกี่โมง
กี่โมงครับ
ตีหนึ่งกว่ากับตีสองมั้งครับผมยังโทรคุยกันอยู่นะครับ
เรื่องแก้ไขปืนเนี่ยครับ
เรื่องอาวุธปืนว่า อะไรคือหน้าที่เราจะต้องทำยังไงนะครับแล้ววิธีการต่างๆเนี่ยซึ่งท่านก็ถามทั้งผู้รู้แล้วท่านก็คุยกับผมนะครับผม
อา อืม
ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะประชุม
อืม
นะครับท่านวันนี้ท่านหัวหน้าก็พูดเรื่องนี้มาตลอดนะครับผมแต่เรื่องว่า
ครับ
แต่ผมอยากให้มองอย่างนี้วันนี้เนี่ยผมถามว่าไปโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไปโทษใครไม่ได้หรอกนะครับผม
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้เป็นคนออกทะเบียนนะ
อืมๆ ครับ
กระทรวงมหาดไทยเป็นคนออกทะเบียนนะ
อืมกระทรวงมหาดไทยนี่แหละครับเออ
ครับผม เป็นคนให้อนุญาตทะเบียนปืนนะครับผม
อา
อันนี้ก็มาคุยกันแล้วก็ถามว่ามันต้องทำหลายอย่างนะครับไม่
มันต้องแก้ยังไงดีครับเพราะว่าเอาอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เด็กคนเนี้ยไม่ได้ใช้ปืนจริงด้วย
ครับผม
แต่ว่าเป็น blank gun คือไปดัดแปลง
ครับผม
ให้มันใส่กระสุนจริงได้เนี่ย
ครับผม
มันจะควบคุมยังไงเพราะลำพังปืนเถื่อนเนี่ยก็ยากอยู่แล้วอันนี้เป็น blank gun ที่ไปซื้อออนไลน์มาอีก
ใช่ไอการซื้อออนไลน์ก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ผมบอกว่าแล้วคุณเคยคิดมั้งไหม
ว่า
ว่า ไม่ต้องมีใบอนุญาต
หือ
ไม่ต้องมีอะไรคุณก็เดินไปซื้อปืนลูกปืนที่ร้านปืนได้ทุกวันเนี่ย
ปืน อ๋อหมายถึงตัวกระสุนปืน
ครับ
อา
มีกฎหมายคุมไหม
อา
คิดอะไรอย่าคิดง่ายๆนะครับอย่าคิดเอาความมันอย่าเอากระแสผมบอกว่าถ้าควบแล้วถ้าทำแบบนั้นคนที่อาชีพขาขายเรื่องลูกเรื่องค้าพวกนี้อยู่เครื่องกระสุนนี่อยู่เดือดร้อนไหม
อาๆ
นะครับผมนะแต่มันต้องมาคิดกันว่าวันนี้สังคมไทยพอหรือยังกับการมีปืน
อืม อืม
นะครับ สังเกตได้ปืนที่มาก่อเหตุเนี่ยมันไม่ได้ปืนมีทะเบียนนะ
ครับปืนเถื่อน
นี่ผมพูดแบบคนกลางไม่มันเป็นปืนเถื่อนทั้งนั้นแหละ
อา อา
ไอ้ปืนทะเบียนนะรัฐเก็บปลอกกระสุนเก็บหัวกระสุนไว้หมดแล้ว
อืม
ปีนี้ก็ 30-40 ล้าน
ครับ
นะครับถามว่าแต่มันพอหรือยังกับปืนในประเทศนี้
อืม
วันนี้คนไทยเฉลี่ยผมไม่ทราบข้อมูลเท็จจริงนะครับ
ครับ
จำผิดๆถูกๆเขาบอกคนหนึ่ง7กระบอกอะอันดับหรืออันดับ7ของโลกก็ไม่รู้นะผม
อาใช่ๆสถิติของเราสูงมากคนครอบครองปืนเนี่ย
นะ สถิติของเรา อันนี้ต้องมานั่งคุยกันว่าสมควรไหมแต่วันนี้พรุ่งนี้ท่านทางกระทรวงมหาดไทยเขามีมาตรการออกมาอยู่แล้วนะครับท่านหัวหน้าผมเองก็บอกให้มันชะลอเรื่องการออกอาวุธปืนไปอันนี้ก็ต้องมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมันเป็นเรื่องที่ผมมาพูดตรงนี้ไม่ได้นะครับมันจะต้องมีหลากหลายมิติไม่ใช่มาทำ
ครับ อืม อืมๆ อืมๆ อา
ตามใจใครได้ถามว่ามันต้องมาคุยกันทุกด้านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผม
อืม ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้ว่าซื้อปืนผิดกฎหมายก็พอใจแล้วถ้าไม่มีลูกปืนคุณจะทำยังไง
อา อืมมันก็ต้องทั้งหมดทั้งปืนและลูกปืน <laughs> ถ้าสมมุติพี่น้องประชาชนเขาแย้งมาอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปืนหรือกระสุนปืนในประเทศนี้มันอาจจะไม่เยอะเท่ากับพี่น้องประชาชนคนทั่วไปที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเดือดร้อนจากข่าวที่ออกมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วคุณอะไรมาพิสูจน์วันนี้คุณไปบ้านนอกเนี่ยครับ
อา
มีปืนทุกบ้าน
อืม
บริบทของสังคมบ้านนอกไม่ใช่แบบในเมืองนะครับ
อาต่างกัน
ต่างกันอยู่ในทุ่งเสียงอะไรเกาะแกะเสียงหมาเห่าก็
ยังไงครับ
ต้องดูแล้วว่ามีขโมยขโจรไหมนี่คือการป้องกันของมนุษยชาติไม่ใช่ว่าขโมยกันถึงไม่มีขโมยขโจรแต่สัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์นะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองแต่เพียงเราต้องมาหาจุดลงตัว
อืม
พอหรือยังกับการขออนุญาตการนำเข้านะครับ
อืม
บางคนก็มีปืนทั้ง500กระบอกนะแต่เขาเก็บสะสมไว้ที่ตู้เขาชอบ
อ๋อคือไม่ได้เอาออกมาใช้เอามายิงใครแต่สะสมเอาไว้ดู
เขา ใช่
อา
เป็นมหาเศรษฐีด้วยผมบอกงี้แล้วกันมหาเศรษฐีมีเงินเป็นพันล้านด้วย
อา คุณชาดาพูดเหมือนรู้จัก
รู้จักสิครับไม่รู้จักจะพูดได้ไง
<chuckles> เออ
ก็เขาเอามาเก็บเลยเรียกว่าโอ้โหจะยิงกับใครคงยากครับเพราะตู้เซฟ3ชั้น
อ๋อ
เขาใส่ไว้อย่างดีนะครับนั่นคือคนที่เขาสะสมอาวุธปืนเขาชอบอาวุธปืนนะครับแต่เขาไม่ได้คิดเอาปืนมาทำร้ายแล้วนั่นเป็นปืนนะคราวนี้ถามว่ามันต้องมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลว่ามันสมควรพรุ่งนี้กระทรวงมหาดไทยท่าน
อา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินก็นัดประชุมนะครับ
ครับ
จะคุยกันเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าต้องดูเรื่องกฎหมายให้ดีนะครับว่าปืนเนี่ยบางทีไอ้สิ่งเทียมอาวุธปืนก็
อืม
มหาดไทยนี่แหละออก
มัน เมื่อเช้าเนี่ยผบ.ตร.
ครับผม
ท่านบอกว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ย
ครับผม
จะเข้มงวดไม่ใช่แค่อาวุธปืนจริงๆแล้วแต่สิ่งเทียมอาวุธปืนปืนดัดแปลงนี่ต้องรวมด้วยแก้กฎหมายใหม่
ใช่ ถูกต้องครับอันนี้เห็นด้วย1,000,000%เลยมันต้องถึงเวลาสังคายนา
อันนี้เห็นด้วย อา อืม
ครั้งแรกที่เปิดให้ขึ้นทะเบียนปืนเถื่อนนั่นปี
ครับ
2518 ผมอายุ 11 ขวบผมยังจำภาพต่างๆนั้นได้หมดเลย
อืม ยังไงฮะ
ปืนนี่ขายกันตามถนน เอาแล้วก็ไปขึ้นกันนั่นปืนที่เมืองที่ทำปืนก็เอาไปขึ้นทะเบียนเมื่อปี
อืม
2518 คนที่เกิดและโตในพศนั้นจะเข้าใจทัน
ครับ อืม
เขาก็เปิดให้ปืนเถื่อนเข้ามาให้ถูกต้องนะครับ
ให้มาขึ้นทะเบียนให้ถูกเสีย
ให้มาขึ้นทะเบียนซะให้ถูกซะแล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการเพิ่มโทษมากขึ้นกับปืนเถื่อน
อา อ๋อ
การพกพาปืนเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม
ครับ
มันก็เป็น step เป็นขั้นตอนปืนในสมัยนั้นก็ถือว่าเอาปืนมาให้ประชาชนให้ปืนให้รัฐได้รู้ว่าประชาชนมีปืนอะไรบ้างที่เป็นปืนเถื่อนแล้วหลังจากนั้นปืนเถื่อนมันก็เบาบางหายไประบบมันก็สังคมมันก็เปลี่ยนมาเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับเป็นยุคปัจจุบันก็เป็นปืนอะไรต่ออะไรที่คนชอบเล่นชอบอะไรกันนะครับ
อืมๆ อืมๆ ครับ อืมๆๆ ครับ
อันนี้มันก็เป็นไปตามพัฒนาการของโลกนะครับผม
ณวันนั้นเนี่ยคือเขาให้เอาปืนเถื่อนมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแล้วก็เพิ่มโทษสำหรับคนที่มี
ครับผม
ณวันนี้เนี่ยจริงๆก็เปิดให้เอาปืนเนี่ย มาคืนรัฐโดยไม่มีความผิด
อ๋ออันนั้นก็แล้วแต่ที่เขาจะในเรื่องโทษกรรมเป็นครั้งแต่ตามที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดถูกแล้ว
ครับ
ที่ผมกำลังจะพูดไงว่าตั้งแต่18ถึง 66มันกี่ปีแล้วครับ
อืม โอ้โฮ50ปี
50 กว่าปีมันสมควรสังคายนาใหม่ แต่อย่ามาพูดด้วยความมันว่าชาวบ้านหรือว่าคนนั้นพูดตาม
อืม
โซเชียลว่าอย่างงู้นอย่างนี้ให้อย่างนั้นกำจัดปืนนะครับแต่สิ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดนั่นคือหลักการที่ถูกต้อง
อือๆๆ ครับ
เพราะว่ามันต้องมาสังคายนากันใหม่ต้องมาปรับปรุงกฎหมายปืนกันใหม่นะครับเพราะว่ามันต้อง60กว่าปีแล้วนะครับผม50กว่าปีแล้ว
อืมๆๆ ครับ อืม
ซึ่งอันนี้เรื่องที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ตั้งเป็นคณะกรรมการกฎหมายจะเป็นกรรมาธิการยังไงก็ศึกษาแล้วทำให้มันเสร็จจบโดยไว
อาๆ อืมๆ
ผมพูดว่า ถ้าเอากันจริงๆไม่กี่เดือนแล้วก็จบ
เหรอครับ
นะครับใช่ไม่กี่เดือนแล้วครับผม
แต่ แหมแต่ว่าอันหนึ่งที่มันอาจจะคุมยากหรือเปล่าก็คือพวกที่ซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยจะไปคุมยังไงครับ
อันนี้งั้นเรียดีอีก็ไปไล่เอาจับเอานะครับผมอันนั้นก็ว่ากันไปเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปว่ากันเป็นเรื่องๆไปนะครับผม
อ๋อ ครับ
ก็คงจะให้ตำรวจจราจรไปจับปืนโซเชียลคงไม่ได้นะครับผม
อืม อาๆๆอีกอันหนึ่งที่หลายท่านบอกมาก็คือว่ากรณีใบอนุญาตว่าควรจะต้องทุกๆ3ปี5ปีแล้วคนที่มีปืนอยู่เนี่ยแบบถูกต้องเนี่ยนะครับมาตรวจสุขภาพจิตหน่อยไหมเพราะว่าบางท่านเวลาผ่านไป สุขภาพร่างกายมันอาจจะเปลี่ยนไป ตรงนี้นโยบายคุณชาดามีไหมครับฝั่งของมหาดไทย
อันนี้ผมพูดไม่ได้นะครับนโยบายของมหาดไทยมีเยอะมีความคิดแต่ถ้าจะให้ผมพูดส่วนตัวเนี่ย
อืมๆ อาๆ
ถามว่า มันก็ดีทำอย่างนี้นะครับมันก็ดีนะครับแล้วก็
อืม
แล้วเอาเงินไปเก็บ ในหลักนิติวิทยาศาสตร์นะปลอกกระสุนอะไรต่ออะไรพวกนี้ที่เก็บไว้แล้วก็เอามาตรวจสุขภาพก็ดี แล้วก็เพิ่มภาษีไป
อืม อืม
คุณมีกระบอกที่หนึ่ง 10,000
อา
หมายถึงคุณมีกระบอกที่หนึ่ง 1,000ถ้าคุณมีกระบอกที่สองต้อง
อา
20,000
อ๋อคือหมายถึงว่ายิ่งมีเยอะ
ต้องเสียภาษีให้มาก
ก็ต้องจ่ายภาษีเยอะ
ครับผม
เอาอย่างงี้เพื่อนคุณชาดาที่เก็บสะสม500กระบอก
ไม่ไหวก็ขายทิ้งไปดิ
อา
คุณไม่ไหวคุณก็ขายทิ้งคุณจะพกทำไมอ่ะ
อา
ใช่ไหมอาชาดามีตั้งกี่กระบอกก็ไม่ไหวก็ขายทิ้งผมขายแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมฮะ
<laughs> เออ
ความว่าคุณต้องรับสภาพสิสิ่งที่คุณถืออยู่นั้นมันมีผลต่อสังคม
อืม
ปืนน่ะมันมีผลต่อสังคมแต่มันอยู่ที่คนดังนั้นคุณก็น่าจะต้องดูแลสังคมในส่วนหนึ่งเข้าใจไหมเอาไปเป็นกองทุนสำหรับเหยื่ออาชญากรรมหรือเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยหรือเอาไปรณรงค์เอาไปสอนเด็กคุณอย่าไปมอบให้ใครคนใดคนหนึ่ง
อืม อืมอืม ครับ อืม
สังคมนี้ต้องร่วมกันรับผิดชอบนะครับผม
พูดถึงสังคมนี้ร่วมกันรับผิดชอบคุณส่วนตัวคุณชาดาคิดว่ามันน่าเป็นห่วงมากขึ้นไหมครับเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะเหตุกราดยิงหรือว่าการเข้าไปยิงในที่ที่มันละเอียดอ่อนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่ Terminal 21 กราดยิงหนองบัวลำพูหรือแม้กระทั่งที่ชิงทองที่ลพบุรีจนมาถึงที่สยามพารากอนเนี่ยมันดูถี่ขึ้นสำหรับประเทศไทยนะบางคนบอกโอเคที่อเมริกาอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่บ้านเราดูเหมือนมันจะถี่มากขึ้นนะ
ก็มันเป็นเรื่องน่าเสียใจครับแต่ผมมองว่าเราก็ต้องเข้าใจอย่างนี้เข้าใจสังคมไทยว่า
อืม
เราอยู่กันถ้าท่านไปที่ ฝรั่งเศสหรือไปที่เบรุตเอางี้แล้วกัน
ครับ อืม
คนเดินถนนจะอยู่อีกแบบหนึ่งปืนจะถือกันเต็มหมด
อา อา
แต่นี่สังคมไทยเราอยู่กันแบบสบายๆมาตลอดถูกไหม
ครับ
แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ผิดปกติวิสัยเขาเรียกผิดปกติวิสัยเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องใครผิดใครถูกแต่ในระบบห้างเขาก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าถือจังก้าเข้ามาแต่นี่เด็กก็ซ่อนเร้นเข้ามาแล้วบ้านเราก็อยู่กันแบบสบายๆไม่ใช่ว่าประกาศกฎอัยการศึกถือปืนใส่กันเมื่อไหร่มันไม่ใช่มันต้องตรงนี้แต่เถียงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องรถไฟฟ้า
อืม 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 ครับ
ห้างก็ต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับเอาให้เข้ามายากแต่เขาก็บริการลูกค้ามันก็ต้องเข้าใจนะผมว่ามองอะไรมองไปทำนิดนึงนะครับอย่าไปมองเอามันเอาใจเราคือถามว่า
อา อืม อืมอืม
สังคมกรุงเทพเนี่ย
อืม
ท่านไปเห็นแค่ตำรวจเดินวนวนวนเดี๋ยวท่านก็ด่ากันตายแล้ว ใช่ป่ะเดี๋ยวโอ้โห
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ตำรวจไปเดินวนเป็นสายสืบไปอยู่ตามห้างเดินไปรักษาความปลอดภัย3 วันนะครับท่านด่ากันเละโซเชียลหมด
อา อา
ใช่ป่ะอันนี้ถามว่าเราก็ต้องให้ความเพียงแต่ว่าเรามาคิดกันว่าจะป้องกันยังไงต่อไปนี้ห้างคุณต้องเข้มขึ้นนะผมพูดได้อย่างนะห้างเขาพูดดีมากวันนั้นที่ผมเข้าไปเขาบอกเขามีการฝึกเขาจัดการอย่างนี้อย่างนี้
อืมอืม ครับ อืม
บางคนบอกว่าไม่ทำไมตำรวจไม่อย่างนั้นตำรวจเขากลัวมากที่สุดคือพวกโซเชียล
อืม
อย่าลืมว่าผู้ก่อเหตุมีโทรศัพท์นะ
เขาก็เห็น
เขาก็เห็นพวกคุณไลฟ์สดนะเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ใช่ป่ะนั่นคือความเสียหายมากมายที่เขาพยายามขอร้องกันทางเจ้าหน้าที่นะครับผมเขาปฏิบัติตัวเขายังไม่รู้ว่าคนร้ายมีกี่คนอะไรต่ออะไรเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมัน
อืม ครับ อืม
แต่ทางห้างเนี่ยเขาก็พูดไปนะว่าเขา ฝึกเรื่องอย่างนี้เขาผมยังชื่อ
เขาเตรียมไว้เหมือนกัน
ครับเขาเตรียมไว้เหมือนกันผมยังชื่นชมกทมแล้วก็ฝ่ายป้องกันภัยเลยว่าเขามีระบบเพราะมีการฝึกนะครับ
อืม อืม
มีการฝึกมีการเตรียมพร้อมผมถามว่า มันก็ต้องเข้มข้นขึ้นนะครับผมแต่มันก็ต้องจุดในพอดีแต่ต่อไปเดี๋ยวลืมไปก็ไปด่าคนเดินห้างก็ไปด่าอีก
อืม เนี่ย
ว่า
ในโซเชียลเขาพูดอีกแล้วบอกว่าเดี๋ยวช่วงนี้เวลาไปเดินห้างนะมาแล้วเครื่องตรวจโลหะตรวจอาวุธแล้วเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเดี๋ยวจะหายไปอีกหรือเปล่า
ใช่ก็มันก็เป็นอย่างนี้เพราะพวกคุณเป็นอย่างนี้
เออ
ใช่ไหมคุณก็พูดกันพูดกันแล้วคุณก็ลืมก็ไม่พูดถึงใช่ไหม
เออ อืม
คุณให้สังคมทำตามปากคุณไม่ได้มันต้องทำตามระบบที่ดีนะครับ
อืมอืม
ผมว่ามองอะไรในระบบสร้างระบบที่ดีกันดีกว่า
ครับ
นะครับใจเย็นๆนิดนึงตั้งสตินิดนึงนะครับสังคมไทยต้องตั้งสตินิดนึงนะวันนี้ผมว่าอย่าไม่ใช่กระแสไปตรงไหนก็โดดกันไปเหมือนกับไปลุมทึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม อืม
เรื่องนี้ไปก็ลุมทึงกันสื่อมวลชนก็ตัวดีเหมือนกัน
อืม อืมครับอย่ามองทางผม <laughs>
<laughs> ไปแย่ ไม่ <laughs> ผมถามนิดนึง
อา
คุณเป็นนักข่าวมานานยังครับ
ไม่นานผมรุ่นใหม่เลยครับ
รุ่นใหม่แล้วครับ
ใช่ไม่กี่ปี
เคยแต่ถามนักการเมืองอย่างพวกผมใช่ไหมแล้วเคยถูกพวกผมถามบ้างไหม <laughs> อ้าว
ครับ <chuckles> คุณชาดาจะถามอะไรผมอะ <laughs>
<laughs> คุณเคยถูกพวกผมถามไหมนะคือถามว่าวันนี้คนเป็นนักข่าวเนี่ยต้องเอาข่าวออกมาอย่างมีสติ
เออ อืม
คุณเป็นนักข่าว ความชอบความเกลียดคุณเก็บไว้ในกระเป๋า
ครับ
ให้ข่าวด้วย อย่าให้ข่าวด้วยความเป็นธรรมด้วยความเป็นธรรมอย่าอคตินะครับแล้วก็ใช้สติปัญญาในการคิดนะครับผมแต่ความรักความชอบคุณให้ลุกไปจากตรงนี้ก่อน
อย่าอคติ อา ครับ อืม อืม
แต่ถ้าคุณใช้คำว่าเป็นนักข่าว แล้วก็เอาไปพูดกันไปแชร์ข่าวกันไปทำข่าวกัน
อืม
แล้วก็ทำตามความชอบไม่ชอบของตัวเอง
อืม
ใช้อคติในการ สื่อสารออกไปสังคมมันมีปัญหาครับ
อืมอืม
ใช่ไหมถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณจะทำเรื่องแบบนี้คุณไปตั้งบริษัทเอเจนซี่เชียร์นายชาดาเชียร์นายนู่นนายนี่ไปเลยหมดเรื่องไปนะครับ
อา ไม่ต้องมาทำข่าวนะ
ไม่ต้องมาทำข่าวครับผมก็คุณรักคุณทำตามชอบข่าวคือมันเป็นเรื่องสาธารณะนะครับ
อาๆ อืมๆ ครับ
มันเป็นเรื่องของสารทุกข์สุขดิบ
อืมอืม
นะครับมันฝรั่งเขาใช้คำว่า news เห็นไหมครับผม news มันมีตัว
อืม
S ด้วยหมายถึงทุกภาคทุกนั่นคือสิ่งที่มันอันนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยคนเป็นนักข่าวต้องเข้าใจครับ
ครับ อืม ครับ
และแต่การที่จะไปเชียร์ตรงนู้นตรงนี้มันก็เป็นธรรมชาติเอียงกันบ้างแต่อย่าเกินเลยอย่าไปสร้างความแตกแยก
อืม ครับ
วันนี้สังคมไทยกำลังแตกแยกนะครับ
อืมๆๆๆอ้าว
อิทธิพลทางความคิดจะสร้างความแตกแยก
โอเค